สวัสดีครับ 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 หลังจากคราวที่แล้วที่เราได้คุยกันนะครับเรื่องจะมีการเรื่องของการปรับแต่ง template นะครับ แล้วก็จะมีการแก้ไข พวกตัวที่เป็นข้อความต่างๆ แล้วก็เรื่องของการแก้ไขรูปภาพนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีการจัดพวกที่เป็นองค์ประกอบอะไรต่างๆ ของในตัว Worksheet ของเราที่อยู่ใน Canva นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันนะครับต่อเรื่องของการที่เราจะบันทึกงานต่างๆ อยู่ใน Worksheet ของ Canva เนี่ยครับ แล้วก็อาจจะมีการ ที่เรียกว่าบันทึกอัตโนมัติของตัว Canva นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีการ ดาวน์โหลดตัวที่เป็นชิ้นงานของเรา Worksheet ของเราเนี่ยลงมาที่เครื่องโน้ตบุ๊กของเรานะครับ เดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการล็อกอินแล้วเราก็จะเข้ามาที่ตัวหน้าจอ Home นะฮะหน้าจอนี้เป็นหน้าจอหลักปกตินะครับ ตัวนี้ เรามาลองตัวสร้างตัวที่เป็นชิ้นงานอันหนึ่งนะครับ Worksheet อันหนึ่งมาดูสักอันหนึ่ง อันนี้เลือกเป็นYouTube Thumbnail นะครับ เดี๋ยวเลือกตัวที่เป็น ฟอร์มมาสักอันหนึ่ง ตัวนี้เราก็ได้ฟอร์ม จากนั้นเราก็ทำการแก้ไขนะครับ แก้ไขตัวนี้ เนี่ยลองแก้ไขดู โอเค เราก็เลื่อนนะครับ อันนี้ตัวนี้คราวที่แล้วได้สอนไปแล้วนะครับ ว่าทำการที่จะ edit ตัว ที่เป็น text นี่ยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้สมมติว่าเราทำการแก้ไขเสร็จแล้ว อันนี้เราจะมาดูเรื่องของ การบันทึกนะครับ บันทึกยังไง การบันทึกเนี่ยของตัว Canva เนี่ยเขาจะมีการ ให้กดปุ่ม วิธีการบันทึกเนี่ยมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเขาจะทำการ auto บันทึก ซึ่งเราสามารถดูจากตรงไอคอนตรงนี้ได้นะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเวลาที่เรากำลังทำงานอยู่ เรากำลังใส่ตัวที่เป็นเทคข้อความตัวอักษรเนี่ย อันนี้มันจะขึ้นสถานะว่า saving นี่มันกำลังทำการที่จะบันทึกอยู่ ยังไม่บันทึกเสร็จนะครับ สมมติว่าเราสร้างไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะฮะ เราสร้างตัวที่เป็นตัว presentation เราทำไปเรื่อยๆ ตัวบันทึกเนี่ยเขาก็จะออโต้บันทึกบันทึกบันทึกไปเรื่อยๆ ในบางครั้งเนี่ยมันก็จะไม่บันทึก auto ให้ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราปิดตัวหน้าจอนี้ไปเนี่ยมันก็จะทำให้งานเราที่เราทำไปเนี่ย ไม่เซฟก็คือมันก็จะขาดไปแล้วก็เหลือแค่อันแรกอันเดียวเนาะสองอันที่เราทำเนี่ยมันก็จะไม่ได้ถูกบันทึกไป ตัวเนี้ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะบันทึกให้ auto นะฮะลองดูสถานตรงเนี้ยเขาจะบอกว่า all change save ตัวนี้ ถ้าเอาชัวร์เลยเนี่ยเราต้องมากดทำบันทึกเองนะครับมาที่ตรงไฟล์ตรงนี้นะฮะมันจะมีให้กดตัวที่เป็น save ตรงนี้ฮะไอคอนเหมือนกันนะฮะ save ตรงเนี้ย กด save ไปเลยทุกครั้งนะครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขหรือสร้างชิ้นงานใหม่เพิ่มเติมหน้าอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มอักษรอะไรพวกนี้ครับ เพื่อความชัวร์เผื่อว่าเครื่องเราอาจจะดับไปหรือว่าเราเผลอไปผิดไปเนี่ย ข้อมูลที่เป็นส่วนที่เราทำมาเนี่ยมันจะไม่หายไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำมันก็ save ให้อยู่ดีตรงเนี้ยมันก็ใช้เวลาแบบหนึ่งก็คือเขาดีไซน์มาให้มันเป็น auto save นะฮะ auto save อยู่ใน cloud นะครับ แต่ว่าถ้าครูแนะนำเนี่ยคือ เพื่อความชัวร์ save เนี่ย เรามากดเองดีกว่ากด save ตรงนี้ฮะกด save บ่อยๆนะฮะเพื่อจะได้ไม่หลุด ถ้าอย่างเงี้ยถ้ากด save อย่างเงี้ยมันก็ชัวร์แล้วเนี่ยว่า ชิ้นงานเราไม่หายแน่นอนนะครับตัวเนี้ย เสร็จแล้ว เราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เรา จะเอางาน ออกไปนะครับ เพราะว่าตัวบันทึกเนี่ยที่บอกว่ามีเป็น บันทึกแบบ manual นะครับบันทึกแบบ manual แบบเนี้ย กับบันทึก auto มันจะมีอยู่2แบบนะครับ หลักการมันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้หลังจากบันทึกแล้วเนี่ยเรามาดูเรื่องของจะเอาดาวน์โหลดตัวชิ้นงานเนี่ยออกไปใช้งานนะครับตัวเนี้ยอย่างเช่นตัวเนี้ย thumbnail ตัวเนี้ยเราจะเอาไปใช้งานกับปกของ YouTube เรานะครับ เราก็ สามารถที่กดตรงแชร์ตรงนี้ได้นะครับแชร์ตรงนี้ได้เราเลื่อนลงมานิดนึงมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ เราสามารถดาวน์โหลดได้เลย ตัวนี้เราเลือกชนิดไฟล์ได้ว่าไฟล์เป็นแบบไหนแบบ PNG ตรงนี้ PNG นั้นก็จะ เป็นไฟล์ที่มีความละเอียดสูงนะฮะแบบนี้เขาก็แนะนำเขาว่า suggest ก็คือแนะนำให้ตัวนี้ หรือใครจะละเอียดน้อยลงหน่อยก็เป็น PNG ก็ได้ไฟล์ก็จะเล็กลงกว่าเดิม แต่ถ้าตัวนี้มันก็จะไฟล์แบบคมแบบที่มีความละเอียดสูงกว่า จะไม่มีพื้นหลังไอ้พวกที่เป็น PNG เนี่ยนะครับ หรือจะเป็นแบบ PDF แบบที่เราคุ้นเคยกันก็ได้ครับ PDF ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นภาพที่จะไปทำ YouTube เนี่ยเราก็ปกเป็น PNG ตรงนี้กดได้เลยตรงนี้ เสร็จแล้วไซส์เราก็เอาตามที่เราตั้งไว้ตัวนี้ฮะเนี่ย1280 คูณ 720 ตัวนี้ ไซส์ไฟล์เนี่ยครั้งที่เราสร้างครั้งแรกนะครับ1280 720เนี่ยเราก็คือสามารถดาวน์โหลดได้กดที่แชร์ ไปที่ตัวดาวน์โหลด ปุ๊บเสร็จเลือกชนิดไฟล์เลือกเป็น PNG เรากดดาวน์โหลด อันนี้คือมันจะโหลดมา3หน้านะครับ3หน้าเลย ถ้าเราอยากเอาแค่หน้าเดียวเราก็เลือกแค่ หน้าเดียว อันนี้นี่มันดาวน์โหลดมาแล้วตรงนี้มันดาวน์โหลดมาแล้ว มาครูจะทำให้ดูว่าถ้าหน้าเดียวทำยังไงเราก็กดไปที่แชร์เหมือนเดิมแชร์ปุ๊บเสร็จ เราก็กด ดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลดปุ๊บตัวนี้เสร็จ เราก็เลือกหน้าเดียว เนี่ยเราเลือกหน้าเดียวนี่มัน all page นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บเราออกเราเอาแค่หน้าสุดท้ายหน้าที่3เราเอาแค่หน้าที่3พอ อย่างนี้ก็ได้ครับหน้าที่3ปุ๊บมันก็จะหน้าเดียว select page หน้าเดียว เราก็ดาวน์โหลดมาหน้าเดียว เสร็จเราก็ไปดูที่ตรงดาวน์โหลดที่ตัว ปลายทางที่ presentation ของเราเนี่ยดาวน์โหลดมาตัวนี้ นี้เราก็ไปดูครับว่า มีไฟล์มาหรือเปล่า ถ้าอย่างนี้ก็คือ มีไฟล์มานะฮะ อย่างนี้ อันนี้เป็น อันนี้หน้าเดียว อันนี้3หน้า คอนเซ็ปต์ก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าจะเลือกเป็น PDF ก็ทำได้นะครับ PDF ก็คือทำเหมือนเดิม ตรงนี้มาที่ดาวน์โหลดแล้วก็เลือกตัว ปลายทางเราเป็น PDF Standard นี่เขาที่เขา recommend นะฮะเนี่ยเราก็โหลดมันก็จะมี3หน้าโหลดเป็น PDF ตัวนี้เสร็จปุ๊บเรา มาดูตรงนี้ มีไหม เราจะได้ PDF แหละ เป็น PDF ไฟล์3หน้า นะครับ ตรงปุ่มดาวน์โหลดเนี่ยเราสามารถกดอีกที่หนึ่งก็ได้นะครับไม่อยากกดตรงแชร์ตรงนี้ไม่อยากกดตรงนี้มากดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะไฟล์ตรงนี้ครับแล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เหมือนกัน คอนเซปต์เดียวกันนะครับ ตรงนี้เราก็มาเลือกตัว ชนิดไฟล์ว่าจะเป็นแบบไหน ได้2ที่กดที่แชร์ก็ได้หรือที่ไฟล์ก็ได้นะครับโอเคนะครับตรงนี้ในบทนี้ก็จะ มีอธิบายเรื่องราวของการบันทึกงานนะครับบันทึกงานแล้วก็การดาวน์โหลด ซึ่งก็ เนื้อหาก็จะประมาณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู คลิปวิดีโอถัดไปนะครับว่าจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ